เมื่อไม่พูด เขาก็ไม่รู้ว่าโง่หรือฉลาด ต่อเมื่อพูดแล้วเท่านั้น เขาจึงหายสงสัย คุณผู้ชมครับ มีนิทานเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่าตาบอดคลำช้าง เรื่องราวมีอยู่ว่า ชายตาบอด5 คนกำลังสนทนากันถึงเรื่องของช้าง และคุยกันว่า ใครจะรู้จักช้างมากกว่ากัน คนที่หนึ่งเดินไปคลำที่ขาช้าง แล้วก็บอกว่า ช้างเนี่ยนะ มันเหมือนกับต้นกล้วย ชายตาบอดคนที่สองเดินไปคลำที่งวงช้าง แล้วก็บอกว่าไม่จริงช้างนี่มันเหมือนกับงูต่างหาก ชายตาบอดคนที่สามเดินไปคลำที่งาช้าง แล้วก็บอกว่าไม่จริงช้างนี้มันเหมือนกับดาบมากกว่า ชายตาบอดคนที่สี่ไปคลำที่หูช้าง แล้วก็บอกว่าไม่จริงช้างนี้มันเหมือนกับกระด้งมากกว่า และชายตาบอดคนที่ห้าไปคลำที่หางช้าง แล้วก็บอกว่าไม่จริงเลย ช้างนี้มันเหมือนกับเชือกต่างหาก ทั้ง5คนต่างก็ยืนยันมั่นใจว่าช้างในความหมายนั้นเหมือนกับสิ่งที่ตนเองไปสัมผัสไปคลำมานั่นเอง คนตาดีที่ยืนอยู่แถวนั้นเห็นอากัปกิริยาหรือได้ฟังชายตาบอดทั้ง5คนพูดคุยกันแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ เรื่องนี้เปรียบเหมือนดังคนที่มักจะอวดภูมิปัญญา บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้คนอื่นได้รับรู้เพื่อแสดงถึงภูมิของตน ทั้งๆที่ความจริงแล้วอาจจะมีความรู้แค่เพียงหางอึ่งเท่านั้น คนที่รู้จริงจึงมักเก็บงำ จะพูดต่อเมื่อกาลเทศะเหมาะสม หรือพูดแล้วเกิดประโยชน์แก่ทุกฝ่าย ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องพูดทุกเรื่องราวไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงความคิดความเห็นในเรื่องที่ยังไม่มั่นใจ ก็โปรดเก็บเอาไว้ ไม่มีใครมองว่าเราเป็นคนใบ้ เพราะเมื่อยังไม่พูดเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนโง่หรือเป็นคนฉลาด เมื่อพูดออกไปแล้ว เขาจึงรู้ความจริงว่าเป็นอย่างไร ระมัดระวังวจีกรรมหรือวจีทุจริตที่จะออกจากปากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดปด คำหยาบ คำส่อเสียดและคำเพ้อเจ้อ ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้นครับ